ส่วนเรื่องของงานศพของคุณแตงโมนะคะ จะจัดขึ้นที่คริสตจักรเมธอดิสต์นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะที่ได้มีการเตรียมตัวในการจัดงานฌาปนกิจของคุณแตงโมนะคะซึ่งคริสตจักรเมธอดิสต์นั้น เป็นสถานที่ที่เก็บ อัฐิของคุณพ่อของคุณแตงโมนะคะที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะโดย
ครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ฌาปนกิจนะคะก็บอกว่าทางด้านคริสตจักรแห่งความสุขได้โทรมาจองประกอบพิธีฌาปนกิจ ในวันที่ 14 มีนาคมค่ะก่อนที่รายละเอียดต่างๆทางญาติของทางคุณแตงโมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะส่วนขั้นตอนของการประกอบพิธีค่ะถ้าเคลื่อนศพมาแล้วก็จะประกอบพิธีศาสนาแบบคริสเตียนนะคะจะมีการตั้งหีบไว้ที่ห้องประชุมทำศาสนพิธีแบบคริสเตียนค่ะจะมีการร้องเพลงนมัสการกล่าวประวัติกล่าวอาลัยรับฟังการเทศนาของพระเจ้าและลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการฌาปนกิจที่หน้าเตาเผานะคะซึ่งทางญาติหรือเพื่อนสนิทก็สามารถที่จะนำ ดอกไม้มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายได้ที่เตาเผาหรือว่าหน้าอุโมงค์เพลิงนะคะแล้วก็หลังจากที่ฌาปนกิจเรียบร้อยอัฐิก็จะนำมาเก็บไว้ที่สุสานเก็บอัฐิค่ะอีกส่วนก็จะนำไปลอยอังคารตามศาสนาพุทธนะคะส่วนของที่เก็บอัฐิของน้องแตงโมยังไม่ได้มีการจองแต่ก่อนหน้านี้ก็มีการเก็บอัฐิของคุณพ่อของคุณแตงโมเอาไว้ค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคงจะได้มีการประสานกับทางญาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ หลายคน ประมวลข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยนะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณอธิยา มันก็เกิดประเด็นหลายประเด็นอย่างที่บอกหนึ่งเนี่ยข้อสงสัยเยอะพอสงสัยปุ๊บเยอะปุ๊บก็จะมีคน ไป ตั้งประเด็นวิเคราะห์ ไปหาข้อมูลนะครับมาสรุปมานำเสนอข้อมูลเยอะไปหมดเลยนะ
อืม
มีโคนันนักสืบเต็มโซเชียลไปหมดเลยอันนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ค่ะ
คนก็อยากจะรู้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วคืออะไรมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีการติดต่อมีการแชทมีการโทรศัพท์อะไรกันหรือเปล่ายังไงเนี่ยตอนนี้ข้อมูลไม่ได้มีเยอะแต่ว่าเราก็คงจะต้องเลือกบางส่วนที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการออกมาก่อนนะครับ